ผมมาริโอเมาเลอร์ครับผม
โอ้โหนะ
ไม่ใช่
เออเลอร์ปะ
ปอนนบครับปอนนบจาก True Fantasia ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ ต้นธนสิทธิ์ครับ
ต้นธนสิทธิ์
เปิดเพลงไปเมื่อกี้ครับดีงามมากครับ
ดีงามมากเลยใช่ไหมดีงามคือความจริงจะเล่นทีหลังแต่ว่าเห็นหน้าก็เอาเล่นก่อนดีกว่า
พี่แบบ
เอาสุด
รักอ่ะรักอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้เจมมาแล้วครับ
มาเป็น
เจมมา
ตัวโตเลยใช่ไหมครับ อันนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะ
อะไรนะครับ
แย่งผมฟังกัน
นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกนี่เป็นครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครับผมเปิดตัวเลย
เปิดตัวใช่ไหม
ครับผมก็สวัสดีครับผมเจมส์สุภวิทย์ครับเจมส์สุภวิทย์จาก True Fantasia ครับ
ครับผมแล้วก็
อีกคนสุดท้ายครับ
คนสุดท้ายครับผม
ครับผม สวัสดีครับผมรอนภัทรพลโตอุ่นนะครับรอนในฟ้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับดูวุ่นวายนิดนึงกับหูฟังของเรานะ ได้ยินอยู่ใช่ไหมครับ
ได้
ยินอยู่นะครับวันนี้เรามาพูดคุยถึงแคมปัสพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมนะครับ
เอามีกิจกรรมเยอะแยะเลยนะฮะก็ถือว่ามีซิงเกิลใหม่ด้วยแต่ละคนใช่ไหมครับ
ใช่ครับทุกคนมีซิงเกิลใหม่เป็นของตัวเองหมด
ปล่อยหมดแล้ว
ถูกต้องครับผม
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
เริ่มต้น ต้องเอียงกันเลย
ใช่ใช่ครับได้แล้วครับลงตัวแล้ว
ลงตัวแล้วใช่ไหมฮะ
นะครับโอเค
ได้ยินใช่ไหมครับเริ่มต้นที่คุณรอนก่อนคุณพี่รอนนะฮะ
ได้เลยครับ
ครับมีซิงเกิลใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมนะครับก็สำหรับนะครับชาวเชียงใหม่นะครับหรือว่าชาว Happy Time นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมมีโอกาสได้ขึ้นมาทัวร์คลื่นวิทยุแล้วหนึ่งครั้งนะครับถ้าเกิดยังจำกันได้นะครับก็ยังเป็นซิงเกิลเดิมอยู่ครับผมซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมนะครับชื่อเพลงว่าพร้อมหรือยังครับ
พร้อมหรือยัง
พร้อมกับพร้อมพร้อมแล้วเธอพร้อมหรือยัง ครั้งที่แล้วไม่มีลูกคู่นะครับครั้งนี้ลูกคู่เต็มแน่นไปหมดเลย
เต้นได้นะครับเต้นได้
หลายลูกเลยลูกหลายลูกเลย
เอาสักท่อนไหม
สักท่อน
ประสานได้ไหมว่า two three four พร้อมฉันพร้อมฉันพร้อมแล้วเธอน่ะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วพร้อมใช่ไหมมาฟังกันดูสักครั้งอยากให้มันสวีทก็มองพร้อมแล้วไม่ต้องยาน Are you ready เธอน่ะพร้อมหรือยัง
โอ้โหนะ
นะครับ
นี่คือที่ปล่อยมาใช่ไหมครับล่าสุดนี้เดี๋ยวมีโชว์ในงานด้วยนะฮะสดๆเลย
ในวันพรุ่งนี้ด้วยครับผม Happy Time ของเรา
โอเคได้เลยนะฮะมาที่เพลงเล่นไปเมื่อกี้พี่ต้นนะฮะพี่เรียกพี่ต้น
สำหรับเพลงนี้ผมก็ดีใจมาก
อ๋อเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับ
ผิดคน
อ่ะ
ครับก็เพลงโดยไม่มีเธอนะครับก็เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็เพิ่งจะมาโปรโมทเหมือนกันคราวที่แล้วมากับพี่พัชชาแล้วก็มากับปอ
ใช่ครับใช่
นนท์มาด้วยมั้งไม่จะไม่ได้นนท์ไม่ได้มา
มาสองคน
อ๋อมาสองคนใช่ครับแล้วก็เร็วๆนี้จะมีภาคเพลงภาคต่อจาก MV ซีรีส์นี้ออกมาครับเพลงคนไม่สำคัญก็จะปล่อยวันที่9ธันวาคมครับ
9ธันวาใช่ไหมครับไปกดดูกันได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวไปโชว์ในงานด้วยนะครับแฟนคลับเยอะมากนะฮะส่ง SMS มาเยอะมากเปิดทุกวันไปเช็คเทปได้นะฮะ
ขอบคุณมาก
เราเล่นทุกวันเพลงนี้
ดีงามครับ
ดีงามใช่ไหมฮะ
ดีงาม
ดีงามต่อไปใครก่อนดีเอาคุณปอนะฮะ
ปอนะครับ
ปอครับผม
นะครับโสดกระปิบกระปอยครับความโสดประ
มากระปิบกระปอยกระปอยกระปิบกระปอย
เป็นร้อย
โอ้โหนะ
ตกลงแกจะร้องเพลงหรือแกจะอ้าว
อยากจะบอกว่าไม่มีภาพนะครับ
ไม่มีภาพ
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ฟังนะครับถ้าเกิดมีภาพเห็นเนี่ยคือ
เราจะเห็นเลยครับ
ปอเต้นจัดเต็มมากครับ
จัดเต็ม
ไม่ว่าจะไปคลื่นใดๆก็จะต้องลุกขึ้นมาเต้นหมด
คือ
เต้นจนหมอนรองกระดูกอักเสบ
การเรียกอารมณ์ของเสียงออกมา
ไม่งั้นมันไม่ออกเนอะไม่งั้น feel มัน
มันที feel ไม่มาใช่ไหมครับเดี๋ยวมันมีโชว์ด้วย
ไปปลุกเสียงแบบนี้แล้วเหรอเสียงด้วยเอวเหรอนนชมอยู่ใช่ไหมฮะ
ลังเลอยู่เหมือนกันครับ
อ่าฮะ
ขอบคุณครับ
แล้วมาส่วนของนี่เลยติดเดี๋ยวเรามา
เจมส์สุภวิทย์
คุณเจมส์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ซิงเกิลใหม่ปล่อยมา
ครับปล่อยมาแล้วประมาณ 7-8 วันแล้วครับชื่อเพลงว่าผมผิดครับผม
ผมผิดใช่ไหมครับ
ใช่
เรื่องอะไรครับผมผิด
ผมผิดทุกเรื่อง ไม่ใช่ครับผมก็ผมผิดก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักครับผมที่มันสวนทางกันก็คือ มันเป็นเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าคนที่เรารักเนี่ยเราเริ่มรู้สึกเบื่อเขาแล้วเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอาจจะไม่ใช่แล้วไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ เพียงแต่ว่าพอเขาจากไปแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วคือมันไม่ใช่ทุกสิ่งที่เราคิดมันผิด
ครับ
คือเรายังรักเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นแล้วเราสำนึกผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความหมายดูดี
ผมคิดถึงคุณนะครับ
อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ อันนะเดี๋ยวมีโชว์ด้วยเหมือนกันนะครับพรุ่งนี้เตรียมตัวนะฮะมาถึงใช่ไหมครับ
ครับ
ท้ายสุดสุดท้ายของเรานะฮะ
ครบแล้วครับครบ
ครับยัง
เขาเลย เลยครับมีซิงเกิลใหม่ปล่อย
โอ้โหดีมากเลยดีมาก
ยังครับ
ยังครับ
โอ้นี่ไปไหนเล่นทุกที่เลยนะ
เล่นทุกที่ครับผม
ครับก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ
ครับผม
ลมผิดนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยหน้าของผม
เอาเหรอ ครับ
โอ้มีตะคอกด้วยนะ
ก็
เสียงดังไปนะ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมนะครับชื่อเพลงก็ไม่สนิทนะครับก็เพลงนี้ปล่อยมาสักพักแล้วครับ
สักพักแล้วใช่ไหมครับ
แล้วก็ได้เห็นเพลงนี้เติบโตไปในหลายๆชาร์ตนะครับก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยครับกับเพลงนี้ครับแล้วก็เร็วๆนี้จะมีซิงเกิลใหม่มาให้ฟังนะครับฝากติดตามไว้ด้วย
ติดตามด้วยปรบมือหน่อยเดี๋ยวเราถามก่อนชื่ออะไรเนี่ย
ต้องเจอกันอีกแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
แน่นอนครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ
อายุเท่าไหร่นะ
17ครับถ้าอายุหน้า12ครับ
ปออายุเท่าไหร่ครับปอ
เท่าไหร่ครับ
ผมอายุ20ครับผม
20ใช่ไหมฮะ
พี่รอนครับพี่รอน
ของรอน18ครับ
เอาเหรอ
อะไร18
พี่ต้นเท่าไหร่ครับพี่ต้น
พี่ต้น
19ครับ
แต่ละคน
เจมส์15ครับ
ครับผม
ไม่ยอม
ถ้าอยากรู้ความจริงนะครับวิกิพีเดียนะครับผม
ไปหาได้
เลยนะฮะ
ผม18อยู่แล้วปกติ
เอาเลยฮะ18อยู่แล้วดีดีมีอะไรโชว์พิเศษไปฝากน้องๆไหมที่เงินดารามีไม่มีเลยเหรอฮะ
มีอะไรพิเศษไปฝาก
มีอะไรฮะ
จัดเต็มเลย
ครับเต็มสุดๆใช่ไหมเสื้อผ้าเลย
เรียกว่าพวกเรามา ใช่ใช่ครับมีแต่เสื้อผ้าไปนะฮะ
ไม่ครับคืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว
ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาซิงเกิลของเราไปฝาก
ถือว่าคือตื่นเต้นมากครับเพราะว่าอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยขึ้นมาก็ไม่ได้มีโอกาสได้เหมือนไปเหมือนเป็น school tour เหมือนครั้งนี้นะครับยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับผมชาวดาราวิทยาลัยนะครับหรือว่าใครที่อยากจะมาชมคอนเสิร์ตของพวกเราครับก็สามารถมาชมกันได้
ใช่เลย
เพราะวันนี้พวกเราเนี่ยมาเอาซิงเกิลล่าสุดครับมาฝากแล้วก็ยังมีเพลงสนุกๆมาฝากทุกคนกันด้วย
ครับผม
ครบทุกอารมณ์แน่นอนว่าแต่ละคนนี่มีความแตกต่างกันอย่างมากมายเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์เสียอารมณ์โกรธนะครับ
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่
ขอโทษ
อ๋อ
สนุกครับ
สนุกมีของรางวัลมาแจกด้วยใช่ไหมฮะเยอะแยะเลยนะฮะก็ฝากไว้กันวันพรุ่งนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวก่อนมาเชียงใหม่วันไหนนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ
เพิ่งมาวันนี้ครับ
เพิ่งมาถึงใช่ไหมฮะ
เช้านี้ครับผม
ถึงปั๊บก็เจอเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับความสุขเจอความสุข
เจอความสุข
อากาศดีด้วยนะฮะเชียงใหม่
หนาวใช่ไหม
วันนี้ใส่ผ้าพันคอมาเลย
คือเตรียมมาพร้อม
พูดเลยงานผ้าพันคอต้องมา
คือเตรียมมาจาก เตรียมมาจากกรุงเทพเลยเหรออะไรเงี้ยฮะ
ใช่ครับ
ครับ
กรุงเทพไม่ได้ใส่ไง
เอามาใส่ที่นี่ใช่ไหม
ครับผม
ดีฮะดีจะอยู่ถึงวันไหน
จริงๆถ้าไม่มีสอบต่อว่าจะอยู่ต่อแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
แต่ผมไม่มีสอบผมก็จะอยู่ต่อพอดีเลย
อยู่ต่อพอดี
ชอบเชียงใหม่มาก
ชอบเชียงใหม่มากนะครับดีฮะดีดีดีโอเคนะครับ อ่ะวันนี้เราคุยกันนะฮะเดี๋ยวพักเพลงหนึ่งมาคุยกันต่ออีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะเป็น ของน้องนนท์นะครับ ไม่สนิทนะฮะลองฟังดูละกันเพลงนี้นะครับ
ดีมากครับ
ครับ
แค่คำว่าเพื่อน สั่งให้ฉัน อย่าหวั่นไหว ที่มันยิ่งห้ามอย่าคิดไปไกล ยิ่งห้ามหัวใจไม่ไหว แค่ คำว่าเพื่อน บอกให้ฉัน ว่าไม่ควรยิ่งตอกยิ่งย้ำคำว่ารัก อย่าคิดเข้ามารบกวนจะสบตาทุกครั้ง ก็ใจสั่น ก็กลัว จะเผลอพูดคำนั้นไป ได้แต่สงสัย ไปอย่างนั้นถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเฝ้าแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันถ้าอย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป ได้แค่เพื่อนคนเดิมที่แอบ รักเธอ แต่สบตาทุกครั้ง ก็ใจสั่น ก็กลัว จะเผลอพูดคำนั้นไป ได้แต่สงสัย ไปอย่างนั้นถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเฝ้าแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันถ้าอย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอเธอรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเฝ้าแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันถ้าอย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่าบอกไป เธอไม่พูดอะไรสักคำเธอต้องเสียเธอ
เอาละครับ
ได้แค่เพื่อนคนเดิมที่แอบ รักเธอ
เอาละครับนี่คือซิงเกิลใหม่ล่าสุดเราปล่อยมานะครับเขาบอกว่าไม่สนิทนั่นเองใช่ไหมครับ
ครับ
รู้สึกว่าจะสนุกกันมากเลยใช่ไหมครับ
สนุกมากเลย
อยากให้คุณผู้ชม
เหมือนเป็นเพลงเร็วนะ
เหมือนเป็นเพลงเร็วจริงๆปกติเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ต้องเถียงเลยฮะ อ๋อใครเรียบร้อยที่สุดทั้งหมด
ทุกคนเรียบร้อยหมด
เรียบร้อยเหรอ
เรียบร้อย
เหมือนผ้าพับไว้ใช่ไหมฮะเหมือนผ้ายับที่พับไว้ใช่ไหม
ผ้ายับที่พับไว้
ผ้ายับที่ไม่ได้พับด้วยฮะ
ที่ไม่ได้พับด้วย
วางทิ้งไว้เฉยๆเลยฮะ
โอเคให้ฝากดีกว่าพรุ่งนี้อย่าลืมไปสนุกสนานกันนะฮะฝากทีละคนนะ
งั้นผมก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม
ก็เจมส์นะครับก็พรุ่งนี้ก็ขอให้แบบให้ทุกคนได้สนุกสนานร่วมกันนะครับผมเพราะว่าพวกเราก็เตรียมความมันมาพร้อมทุกคนนะครับก็เตรียมความสนุกสนานมาให้ทุกคนได้ยิ้มแย้มแจ่มใสครับก็ยังไงก็อย่าลืมฝากด้วยนะครับ
ได้เลยนะฮะเชิญครับผม
ครับผมต้นนะครับ
ครับ
ก็อยากเชิญชวนน้องๆนะครับที่อยากจะเจอพวกเราก็มาสนุกสนานกันได้ที่โรงเรียนดาราเนาะแล้วก็รับรองว่าพวกเราจะนำความสนุกสนานนำเสียงเพลงที่ไพเราะแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้น้องๆได้แน่นอนยังไงก็พรุ่งนี้ก็มาเจอกันสนุกแน่นอนครับ
ใช่ครับผมนะครับก็ผมรอนะครับยังไงก็อย่างที่ทุกคนบอกไปแหละสองคนและอีกสองคนก็สวยไปนะ
สวยไปเนาะ
เราจะเหมือนกัน
ใช่ครับก็อย่างที่เจมส์กับต้นบอกไปนะครับก็นานๆทีครับผมจะมีโอกาสได้มา แสดงมินิคอนเสิร์ตให้กับนะครับชาวเชียงใหม่ได้รับชมกันนะครับยังไงก็สามารถแวะมาหาพวกเราได้ครับผมที่ดาราวิทยาลัยนะครับพรุ่งนี้เจอกันครับ
ครับ
ครับผมตามนั้นครับผมสนุกกับผมนะครับปออนบไปเต้นกันได้
ไปเต้นกันได้นะครับ
สนุกสนานแน่นอน
โชว์ของปอสนุกมากน้องๆต้องลุกขึ้นมาเต้นกันพูดเลย
ครับผมเตรียมบั้นเอวของคุณไว้ให้ดีครับผม
เอวดีอยู่แล้วใช่ไหม
ม่วนแต่แต่เจ้า
ม่วนขนาดนักเนาะ
พรุ่งนี้นะครับ
นี่อู้เมืองได้ก่อนนี่
อู้ได้
เป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนกรุงเทพ
กรุงเทพใช่ไหมครับ
เป็นคนใต้
เป็นคนทุกที่นะเจ้า
ทุกที่นะให้น้องเล็กของเรา
บางที
ก็ตามที่สีพระองค์พูดไว้นะครับ
ครับ
ก็คงไม่มีอะไรนะครับนอกจากความสนุกนะครับที่ตั้งใจมอบให้ทุกท่านนะครับพรุ่งนี้อยากให้ไปสนุกด้วยกันนะครับ
เล่นตลกให้น้องดูด้วยสิคุณ
เล่นตลกด้วย
ตลกเหรอเอ้ยผมไม่ใช่คนตลกผมเป็นคนหล่อสุขุมเยือกเย็น คนหล่อสุขุม
คนตลกมาก
นนทนนท์ครับผม
นนทนนท์นะฮะ
นี่คือน
นทนนท์ครับผมปรบมือนะฮะซื้อหมวกจากที่ไหนมาฮะเนี่ยถามนนท์ซื้อหมวกมาจากไหน
หมวกนี่แหละ
ครับผม
อันนี้ซื้อที่ซิดนีย์ครับ
ซิดนีย์เหรอฮะ
แต่คือจริงๆจะซื้อที่ไทยนี่แหละครับแต่ว่ามันไม่ว่างแล้วก็ด้วยความที่ไซส์สมองเรามันเล็กครับ มันก็เลยจะหายากส่วนมากก็จะหลวมครับใช่
อ๋อมันหลวม
และนี่คือนนทนนท์ครับ
นี่คือนนทนนท์
ครับผม
ปรบมือครับผม เออเนี่ยเดี๋ยวติดใจผ้าพันคอฮะ
ครับ
ผ้าพันคอนี่สีสันนะฮะ
ดีไหมครับ
ซื้อที่ไหนมาครับเนี่ย
อันนี้ของกอมครับกอมเดกาซง
อ๋อ
อะไรนะครับต้องขอ
กอมเดกาซง
เป็นภาษาอะไรฮะ
ฝรั่งเศสไงไม่เคยได้ยินเหรอไม่มีใส่เหรอที่บ้าน
ไม่มีครับ
คล้ายๆกับสลงอะครับเด็กกาสลงอะไรพวก
เดี๋ยวใส่ขึ้นเวทีไหมพวกนี้
ปอครับ
อะไรใส่ขึ้นเวทีด้วยนะฮะ
และนี่คือปอนน้องไว้ต้นธนสิทธิ์
ดูดีนะฮะแล้วหมดคำถามนะครับ จะคุยอะไรต่อดีฮะ
ฝากให้ดาวน์โหลดละกัน
ใช่ใช่
ดาวน์โหลดได้เลยที่ truemusic.com นะ
ครับผม
ว่าใครใช้ True Move H นะครับผมก็สามารถง่ายๆเลยกด 2 4 ตัว
ครับ
กดโทรออกแล้วก็บอกชื่อเพลงของพวกเรา
ครับแล้วก็ดาวน์โหลดด้วย iTunes Store นะครับ
ของต้นธนสิทธิ์และของนนทนนท์มีทาง iTunes Store ด้วย
ใช่
และของเจมส์ก็มีใน iTunes Store แล้วด้วย
มีด้วย
ของปอนนบก็ True Music ครับ
โอเค ทุกคนใช้ True Move H ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
ถูกดีเนาะถูกไหมฮะ
ใช่ครับสัญญาณแรงทั่วไทย
สัญญาณทั่วไทยใช่ครับเข้าปากเข้าเราได้หมดนะฮะพรุ่งนี้ไปเที่ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วไปเที่ยวใช่ไหมด้วยไหมฮะเห็นคุยกับพี่บอกอาจจะไปเที่ยวดอยสุเทพอะไรแบบนี้อะไรอย่างนี้
ใช่ดอยสุเทพครับ
ท่าช้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อรู้ดีนะฮะรู้ดีขอบคุณมากขอบคุณมากวันนี้นะฮะทั้งหมดเลยเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค